ครับต่อจากนี้นะครับผมได้รับข่าวฮอตไลน์นะครับข่าวสดๆร้อนๆนะครับจากทางเจ้าเจาอิสเรลน้อยใจบุญนักเตะสโมสรบางกอกเอฟซีครับในกรณีที่ถูกทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแบนไป3ปีนะครับเพราะว่าเหตุสาเหตุเขาคือเจ้าสอบไปปล่อยสอบบินนะครับแล้วก็ทางเสียโบส์นักเดศวชีระรัตนวงศ์ครับเคย ให้ข่าวว่าถ้าเจ้าเจอิสราเอลเนี่ยสนใจจะชกมวยเนี่ยก็ยินดีที่จะจัดแล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าเจอิสราเอลก็บอกมาครับถ้าถ้าเสียโบสจะจัดกเขาจริงๆเนี่ยเขาตอนนี้สนใจแล้วนะครับแล้วตอนนี้เสียโบสถนักเดชนะครับอยู่ในสายก็เราแล้วครับครับเชิญครับเสียโบสถ์ครับพูดถึงประเด็นนี้ว่ายังไงดีครับสวัสดีครับพี่มวยครับสวัสดีคุณสารการุกท่านนะครับครับก็จริงๆผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นข่าวนะครับ เมื่อตอนเย็นๆเนี <third> ่ยเพราะว่าผมผมจะ่มาสิงคโปร์นะครับครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องต้องบอกแบบนี้เท่าเท่าที่อ่านจากเนื้อข่าวเขาบอกว่าเขาจะปล่อยมวยสามคนสามยกครับนะครับปล่อยเป็นแบบมวยโชว์ประมาณแบบนี้นะครับทที่ผมอ่านเนาะแต่ว่าเอ่อผมเป็นคนจัดมวยอาชีพนะครับก็คงจะเป็นมวยโชว์อันดับแรกคงเป็นไปไม่ได้้วเป็นมวยโชว์ที่เป็นไปไม่ได้แล้วอันดับแรกครับอันัที่สองคือผมเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยครับนะครับ าเกิดจะต่อยก็ต้องต่อยมวยไทยนะครับครับคือคืออย่างนี้ครับมันมีสองมงุมมองตอนนี้คือมุมมองส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าผมไม่ควรให้โอกาสเขาเลยเ,เขาทาผิดพลาดแบบนี้จะให้โอกาสเขาทําไมอะไรประมาณนี้ก็มีมุมมองหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งก็เป็นมุมมองที่บอกว่าอยากจะดูเขาชกดูซิว่าเวลาเขาชกเขาไปทําเขาตีสองได้สวนขนาดนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วต่อยมวยไทยจริงๆไม่ต่อยตีสองได้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่สองมุมมองนะครับครับซึ่งตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คงจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ ครับก็ถ้าเกิดเขาสนใจแบบจริงจังอะเนาะก็คงต้องเข้ามาคุยกันครับมาเข้ามาคุยกันว่าว่าความต้องการของเขาคืออะไรความต้องการผมคืออะไรครับจะเจอกันตรงกลางได้ที่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับอ๋ออันนี้อ๋อนี้เคลียร์ตอบคาถามได้เคลียร์มากครับท่านนี้ถ้าในกรณีถ้าทางเจ้าเจอิสเลสเนี่ยอยากจะเข้ามาเนี่ยครับอาสักประมาณช่วงไหนดีครับที่น้องบอสพร้อมที่จะให้เขาเข้ามาคุยกัน ก็ผมกับไทยไปก็ก็ได้เลยครับก็ก็มาคุยกันได้ครับก็ผมก็ดีต้อนรับอยู่แล้วนะครับพูดคุยกันได้ว่าว่าเออผมพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างคือที่ผ่านมาผมผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับพี่มวยครับอะไรช่วยเหลือได้ให้ให้โอกาสใช้ได้ช่วยใครได้แล้วก็พร้อมที่จะทำแหละแต่ว่าเขาต้องมาคุยกันถึงว่าการเปิดโอกาสให้เขามาชกเนี่ยอย่างแรกคือเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพครับาะ ต้องคิดอย่างนี้ก่อนเขาไม่ใช่ใชกไม่ใช่นักมวยอาชีพเมื่อเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพแล้วพอมาต่อยกับเวทีที่เป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยมันจะจัดกันร,รูปแบบยังไงอันนี้คือสิ่งที่ต้องมาคิดต่อไปแต่ถ้าเป็นแบบเป็นแบบมวยโชว์ต่อยแบบว่าสนุกสนานแบบนี้ผมไม่จัดอยู่แล้วครับก็ป่าประโยชน์ป่าประโยชน์ถ้าอยากมาชกมวยก็ต้องตั้งใจกชกว่าชกจริงจังไม่ใช่ไฟเดีวเลอกอะไรแบบนี้ก็ต้องมาคุยกันแล้วก็ในข้อตกลงกันเนาะข้อตกลงกันนะว่าเราจะมาทำกันยังไงเพื่อที่จะให้เขามีอาชีพใหม่ก็คือ ครับแต่ว่า,าการเริ่มต้นของเขาอาจจะช้าไปหน่อยเพราะได้ข่าวว่าเขา28แล้วครับนะครับ,รบอาจจะช้าไปหน่อยอาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่าก็มีคนหลายคนที่เสนอตัวเป็นผู้ชกให้เขานะครับเท่าที่ผมทราบนะคุณติ๊บตะกูลมวยก็เป็นคนบอกเองว่าเขาพร้อมชกอนะ่า <c oughs> อะไรแบบเนี้ยผมว่าถ้าเกิดสมมติโอเคมันก็เป็นคู่ที่เป็นกระแสเนาะครับล้ว็คู่ที่เป็นกระแสแลนะ้วคนก็น่าจะน่าสนใจนะครับครับก็เดี๋ยวเขาลองดูครับสุดท้ายแนละ้วต้องคุยกัน ทเป็นไปได้อยู่ที่การพูดคุยครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะเป็นสะพานนะครับแล้วก็จะติดต่อทั้งทั้งสองท่านให้นะครับท่านในกรณีถ้าเขาถ้าเขาสนใจจริงๆนะครับนะครับหรือยังไงเขาจะติดต่อกับเสียบอสโดยตรงก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะเสียบดสก็ประตูบ้านก็เปิดพร้อมอยู่แล้วเพชรจีดีอะคาเดมี่นะจะรันสิบวงสามสิบสี่ยินดีครับก็พี่มวยก็รบกวนพี่มวยได้ครับถ้าเกิดสมมติว่า พูดคยกันหน่อยว่าว่าเดี๋ยวผมกลับไทยไปมาเจอผมกี่ออฟฟิศหน่อยมาคุยกันหน่อยใประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าว่าความเป็นไปได้มันแบบไหนยังไงครับผมขอบคุณเสียบออมากครับที่ฮอตไลน์สายตรงจากสิงคโปร์มาพูดคุยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นบันทึกนะครับจากเสียบออนัทเดชวัชิระรัตนวงศ์ครับฮอตไลน์สายตรงจากสิงคโปร์เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า มีนาคม2565ครับขอบคุณมากๆครับ